Business Move ค่ะ
ดร.ศักดิ์ เสกขุนทศ ผู้อำนวยการสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนหรือ EGA เปิดเผยว่าในฐานะที่ EGA เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการพัฒนารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ของไทยเพื่อส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐสามารถให้บริการประชาชนในรูปแบบของ Digital Government จึงได้จัดงาน e-Gov Day 2015 by EGA ภายใต้แนวคิดที่ว่า Digital Government The Road to Digital Economy EGA ที่จัดขึ้นเพื่อให้หน่วยงานราชการทุกภาคส่วนเข้าใจและรับทราบถึงทิศทางการดำเนินงานเพื่อก้าวสู่ Digital Government ในภาพรวมของประเทศตามกรอบยุทธศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลของรัฐบาลรวมถึงให้ประชาชนและภาคเอกชนได้รับทราบและทดลองใช้บริการ e-Service ของหน่วยงานภาครัฐอันจะนำไปสู่ความเข้าใจในการให้บริการในรูปแบบ Digital Government และประโยชน์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้วแบ่งเป็นงานสัมมนา e-Gov Day 2015 by EGA Digital Government The Road to Digital Economy รัฐบาลดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจแห่งอนาคตพร้อมทั้งเปิดเสวนาในหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจแก่ผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ทั้งจากภาครัฐและเอกชนอาทิ ซิป้า EGA ETDA Microsoft Samsung IBM และงานนิทรรศการ e-Gov Day 2015 by EGA ระหว่างวันที่ 24-26 เมษายน 2558 ณ ลาน Eden ศูนย์การค้า Central World
วิธีที่เราได้สื่อสารกับประชาชนก็คือต้องจับมือไปกับทางหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะตัวอย่างเช่น สมมุติเราไปช่วยหน่วยงานหนึ่งทำแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะจับมือเขาทำแอปพลิเคชันนี้สื่อสารให้กับประชาชนในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ใช้หลักของแอปพลิเคชันนี้
สำหรับการให้บริการภาครัฐที่หลากหลายแล้วยังมีกิจกรรมที่สอดแทรกระหว่างบริการอิเล็กทรอนิกส์ภาครัฐบาลกับประชาชนนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไรไว้ตลอดทั้งงานและ EGA หวังว่างานนี้จะทำให้ภาครัฐจะได้ใกล้ชิดกับประชาชนได้มากขึ้นและใครที่สนใจก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.ega.or.th